สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ ผมเพชรพิจิตรนะฮะมีเฉพาะหลวงพ่อเงินอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้นะ ก็เป็นพระที่คัดเฉพาะพระที่ดูง่ายๆไว้ก่อนเลยนะฮะเอาไว้ ให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันนะฮะสำหรับพระ ที่ลงไปแต่ละชุดแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีลงมาซ้ำนั่นคือพระที่ ถูกแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกหมดแล้วนะฮะ ก็ เมื่อวานตั้งใจว่าจะลงคลิปนะแต่ว่าพอดีว่าเป็นวันที่หวยออกนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะฮะแล้วก็ บวกกับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมนะหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสที่ได้ชมพระเครื่องกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่าแต่ละองค์นั้น เป็นพระอะไรบ้างนะครับผมเป็นพิมพ์อะไรบ้างนะครับในด้านของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานวันนี้นะฮะ ก็วันนี้เอาเฉพาะ พิมพ์ที่แบบหายากนะฮะแล้วก็ พบเจอน้อยนะฮะในตลาดพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดพระต่างๆนะฮะเราจะเจอกันเฉพาะพระในที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นพระที่อยู่ในสายตาของเซียนเป็นใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวองค์แรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชมกันก่อนนะครับองค์นี้นะฮะ นับจาก ชายหลวงพ่อเงินนะฮะ สักครู่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับผม ชายที่นับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หนึ่งนะ หนึ่ง สองสามสี่นะอันนี้เป็นสี่ชาย เนื้อหาสาระของพระองค์นี้นะครับ ดูค่อนข้างจะง่ายเลยนะฮะดูง่ายๆนะ ส่วน ด้านเศียรนะครับอันนี้เราเรียกว่าเศียรเนาะ เศียรของ องค์ของหลวงพ่อท่านก็จะ มีเม็ดแร่นะฮะมีเม็ดแร่ มีเม็ดแร่อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเม็ดแร่นะฮะ เม็ดแร่เนี่ยก็จะกระจายอยู่ทั่วองค์นะผมนะกระจายอยู่ทั่วองค์ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแร่นะฮะ เม็ดแร่ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดแร่เม็ดแร่นะฮะ พระแบบนี้คือพระ ที่ดูค่อนข้างที่จะง่ายนะผมนะใครที่ต้องการองค์ครูนะ ในการที่จะไปดูเบ้าดินนะ ในการที่จะดูอะไรถ้าลงเห็นนะ ถ้าส่องใกล้ๆจะเห็นว่าด้านในเนี่ย ก็จะมีร่องรอยของพวกสนิมแดงนะสาแดงต่างๆนะครับที่ หลายๆท่าน ชื่นชอบแล้วก็ อยากจะได้นะก็พระเนี่ย ก็จะมีทั้งสาแดงและสาไม่แดงนะครับผมนะเพราะว่าผมเคย ชี้แจงหลายท่านไปแล้วนะครับผมนะว่าพระเนี่ย การเก็บไม่ว่าจะเป็นการเก็บอุณหภูมิต่างกันนะอันนี้เขาเรียก ถ้าภาษาบ้านผมเรียกเส้นขนมจีนนะหรือว่าเส้นของเบ้าประกบนะฮะ ก็จะแล้วแต่พิมพ์นะฮะที่จะเก็บความเรียบร้อยได้นะผมดูก้นนะฮะ ดูโคตรง่ายเลยนะพี่นะพระชุดนี้นะฮะ นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับผมนะพระพวกนี้เนี่ย ถ้าไหลไปอยู่ในมือของเซียนใหญ่แล้วเนี่ย การซื้อขายในตลาดเล่นหากันหลายตังค์นะครับพี่นะ ผมจะบอกว่าในช่วงที่ยุคเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะฮะใครที่มีพระ สะสมไว้หรือว่ามีพระเก็บไว้นะครับผมค่อนข้างจะได้เปรียบนะค่อนข้างจะได้เปรียบ ดูนะฮะ นี่สนิมหยกนะสนิมหยกกำลังสวยเลยนะฮะ กำลังสวยเลย พระดูธรรมชาติง่ายๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะ สี่ชาย องค์นี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะสวยงามเลยนะพี่ ถ้าดูเนื้อนะโอ้โหนี่ท่านดูเนื้อ พระน้อยก็จะคุยได้สักองค์ละ5 นาที ดูเนื้อนะฮะดูเนื้อ เม็ดขี้ตานี่ ไหลมานี่เลยนะฮะเม็ดขี้ตาเนี่ย ชัดเจนนะฮะชัดเจน เป็นพิมพ์ขี้ตาชัดเจนแน่นอน เนื้อหาแบบนี้ดูง่ายครับพี่นะดูง่าย เพราะว่าเนื้อหาของพระเนี่ยมีหลากหลายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม อันนี้เป็นพิมพ์นิยมมีมือนะฮะอันนี้มีมือเนี่ยเขาเรียกว่ามือรองนะฮะเป็นมือรอง สังเกตด้านหูนะฮะ หูเนี่ยหูขององค์หลวงพ่อท่านเนี่ย จะลดกับบ่า หูจะลดกับบ่านะ จึงมีหลายๆท่านเรียกกันว่าพิมพ์หูประบ่านะฮะ พิมพ์หูประบ่านี่เป็นพิมพ์สากลนะฮะพี่ วันนี้พระเป็นพิมพ์สากลทุกองค์นะพี่นะเป็นพิมพ์สากลทุกองค์นะฮะ ไม่มีพระที่ นอกพิมพ์นะนอกพิมพ์นอกวัดนะเป็นพิมพ์สากลหมด ดูนะฮะค่อนข้างจะง่ายเลย พระของเพชรพิจิตรเนี่ย กฎเกณฑ์ในการดูพระเนี่ยหนึ่งเลยคือเนี่ยต้องมีเม็ดแร่นะพี่ต้องมีเม็ดแร่ ต้องมีคราบเบ้านะต้องมีทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบของพระ อันนี้ สเกลดวงตานะฮะสเกลดวงตาชัดเจนนะฮะสเกลดวงตาชัดเจน สเกลดวงตาข้างนี้นะ จะต้องสูงกว่านะคือดวงตาด้านขวาเท่านั้นเองนะฮะ จะสูงกว่าดวงตาด้านซ้ายนะฮะ ปากจะยิ้มตรงนี้เป็นตำหนิในพิมพ์นะครับผม ถ้าใครมี พิมพ์นิยมหูปะบ่าที่เป็นพิมพ์ B แบบนี้นะฮะพิมพ์มือรอง สังเกตตรงด้านนี้นะฮะ อันนี้ในหนังสือมีนะฮะในหนังสือมี ในหนังสือก็จะเป็นตำหนิตรงนี้เลยสังฆาตรงนี้จะยุบนะจะยุบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ผมบอกเลยว่าพระวันนี้ที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ดูนะเป็นพระที่ค่อนข้างจะ หาชมได้ยากนะครับผมนะแล้วก็ นอกจากสายตรงพระหลวงพ่อเงินก็จะมี เก็บไว้นะฮะจะมีเก็บไว้อย่างผมเองก็ มีนะมีพระหลวงพ่อเงินเนี่ย ชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าสวยที่สุดตั้งแต่ผมได้มาแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นะ หมดแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าหมดเลยหรอกแต่คือมันต้องรอระยะเวลาในการที่เราจะต้องเดินไปแล้วก็ รวบรวมพระเครื่องเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเสาะหาพระเครื่อง มาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ เห็นไหมเม็ดลงเม็ดแร่ทุกอย่างต้องมีนะฮะพี่ จะมากจะน้อยจะมีหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ด้วยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมเนี่ย ซอกด้านในเนี่ยยังมีเบ้าเดิมๆอยู่เลยนะฮะเบ้าเดิมๆ รอยดำๆนี่คือขี้วัวนะพี่นะขี้วัว องค์นี้สวยแล้วมันจัดเลยนะผมบอกเลยมันจัดเลยองค์นี้นะ พระวันนี้ไม่มีหลักร้อยนะพี่นะขอประทานโทษจริงๆนะครับผมนะพระ ไม่มีหลักร้อยนะพี่ ต่อราคายึดหลักของความเป็นจริงนะครับพี่นะเพราะว่า ผมต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าผมซื้อพระ องค์ละ300 500องค์ละ3 องค์ 100เอามาขายไม่มีนะครับพี่นะ เพราะว่าพระผม ค่อนข้างที่จะจัดนะแล้วก็ผมเองก็ค่อนข้างจะ ถ้าในพิจิตรก็จะรู้ว่าเราอ่ะ เล่นหลวงพ่อเงินนะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเงินในการที่จะซื้อพระในจังหวัดพิจิตรเนี่ยผมค่อนข้างจะซื้อแพง มาชมพระแท้อีกหนึ่งองค์นะพี่นะพระแท้อีกหนึ่งองค์ พระแท้ที่ผ่านการใช้งานแบบมาจริงจังเลยนะอันนี้ก็คือ ก็จะเป็นพระที่จะมีผิวค่อนข้างจะพรุนนะพรุนนี่ก็คือ ผิวเนี่ยจะเป็นเหมือนเม็ดทรายนะเรียกง่ายๆคือเหมือนตกทรายนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์เยวันนะฮะ พิมพ์เยวันเนี่ยเป็นพิมพ์สากลที่ค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างจะยากนะครับและเป็นตัวต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นต้นแบบช้างคู่นะ ก็จะมาจากพิมพ์เยวันทั้งนั้นนะดูพระผ่านการใช้งานมาจริงๆ เห็นไหม พระหล่อโบราณต้องเป็นแบบนี้ครับพี่นะพระหล่อเหวี่ยงเนี่ยผิวจะเรียบจะเนียนนะ พระเก่าจะเป็นแบบนี้นะฮะพระเก่าจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ดูเอานะ ดูสวยๆเลยนะพิมพ์นี้ ดูโคตรง่ายเลยองค์นี้นะผมบอกเลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายมาก นะเป็นพระที่ดูโคตรง่าย เป็นพิมพ์นิยมที่ หลายท่านใฝ่ฝันเลยนะหลายท่านใฝ่ฝันเลยว่า อยากจะเป็นเจ้าของนะพี่นะพระองค์นี้ไม่แท้ตรงไหนล่ะพี่ ไม่แท้ตรงคนดูไม่เป็นไงนะ ถ้าคนดูไม่เป็นนี่ดูยังไงก็ไม่แท้นะพี่นะ พระแบบนี้ผมลงไปมีแต่คน ถามราคานะเมื่อคืน ในหน้าเฟซผมนะ แต่ผมก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าหรอกพี่นะเพียงแต่ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้รับชมพระแท้ๆนะ ดูองค์นี้ก็จะ ราคาก็จะตึงหน่อยนะฮะราคาก็จะตึงหน่อย สวยจบครบทุกสูตรนะธรรมชาตินะพี่นะพวกนี้คือธรรมชาติ นะธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติพระใช้จริงๆพระหล่อจริงๆนะ พระองค์นี้ใช้จริงๆนะพี่นะใช้จริงๆดูโคตรง่ายเลยนะองค์นี้นะโอ้โห เม็ดแร่นี่พลุนเลยนะพลุนทั้งองค์นะพี่ อยู่ในมือเซียนพี่ไม่ต้องไปหาซื้อหรอกครับพี่นะพระองค์นี้นะผมบอกเลย กับผมแบ่งได้นะพี่นะแบ่งได้ในราคาที่มัน สมเหตุสมผลนะพี่นะเพราะฉะนั้น ต่อราคาพระก็สมเหตุสมผลด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น พิมพ์สี่ชายนะสี่ชายใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นสี่ชายใหญ่ อันนี้สาแดงขึ้นนะสาแดง ขึ้นเล็กน้อยนะเล็กน้อย สนิมยกนิดนึงนะ ไม่ปัดนะพี่นะมายังไงไปอย่างนั้นนะ ผิวเลื่อมๆ ก็ดูสวยงามนะ รอยตะเข็บรอยอะไรมีนะฮะความคมชัดนะพิมพ์นี้เสียนใหญ่ลงอยู่นะพี่นะ พิมพ์นี้เสียนใหญ่ลงอยู่ ก็จะมี ลักยิ้มนะพิมพ์นี้จะมีลักยิ้มสังเกตเลยว่าจะมีลักยิ้ม กับสังคาบุ๋มตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับพี่นะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ องค์นี้ก็เป็นเต่านะเต่าหลวงพ่อเงินตาแดงนะ อันนี้เป็นเต่าดูง่ายนะพี่นะดูง่ายไฟผมอาจจะจ้าบเล็กน้อยนะ ทั้งเกล็ดก็ดีนะซ้อนๆกันแบบนี้นะ สวยงามเลยนะ ดูเอานะฮะดูเอาพระแท้ดูง่ายนะพี่นะพระแท้ดูง่าย ลายมุ้งขึ้นนะฮะ สวยงามจริงๆนะพี่นะสำหรับพระเครื่องวันนี้นะผมบอกเลยว่า ใครพลาดวันนี้นี่ พลาดแล้วพลาดเลยนะพี่นะเพราะว่า ผมมีพระน้อยจริงนะวันนี้แต่ผมพยายามจะให้พระมันน้อยเองนะด้วยความตั้งใจที่จะให้น้อยเองนะพี่นะ เพราะว่ามันจะได้มีเวลาพูดคุยกันเยอะๆมีเวลาในการที่จะ ได้ดูพระแบบชัดเจนนะเห็นไหม พระลายขึ้นลายมุ้งแบบนี้นะ หรือขึ้นเม็ดทรายละเอียดละเอียดละเอียดทั่วองค์นะคือพระที่เก่า นะฮะดูเห็นไหม จังหวะดีอะพี่นะจังหวะดีนะเม็ดแร่ติดดีมากเลยนะเห็นไหม ตอนแรกนึกว่าเป็นตำหนิเนื้อแหว่งหรือยังไงพอผมมาส่องอ๋อมีเม็ดแร่ติด นะ พระเนี่ยบางคนสังเกตว่าใช้จน ห่วงขาดหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่นะ ไม่ได้ใช้จนห่วงขาดนะ แต่เป็นการตัดห่วง เข้ากับกรอบนะคือกรอบเนี่ย เขาจะจับขอบ พอจับขอบปุ๊บด้าน อาจจะปิดหลังแต่เปิดหน้า พอเปิดหน้าปุ๊บด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมองค์พระหลวงพ่อเงินจอบเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเคยอธิบายไว้นะครับว่า ไม่ได้ผอมนะฮะถ้าเกิดว่าสึกจริงๆแล้วท่านจะเห็นว่า ทรงเนี่ยล่ำอย่างนี้เลยนะล่ำแบบนี้เลย นะล่ำแบบนี้ เนื้อหาค่อนข้างจะดูง่ายเม็ดลงเม็ดแร่ต่างๆชัดเจนคราบบงคราบเบ้าทุกอย่างมีนะหนึ่งพระต้องลึกนะ สเกลพระต้องลึกพวกนี้คือคราบสบู่นะพี่นะ คราบสบู่คราบแป้งคราบอะไรทั้งนั้นเลยนะพี่นะ คือไม่ปัดเลยนะเราได้มายังไงเราก็ แบบนั้นเลยนะพี่นะขอให้พระดูง่ายไว้ก่อนนะยินดีจ่ายตังค์นะฮะยินดีจ่ายตังค์ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC สมาชิกนะครับ ผู้ที่ติดตามเพชรพิจิตรไว้นะฮะก็ท่านก็จะได้ พระในราคาที่ท่าน สู้ไหวนะในราคาที่ท่านซื้อได้นะฮะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ เก็บพระตอนนี้นะถ้าเศรษฐกิจดีๆนะครับผมนะถ้าเศรษฐกิจดีๆเราก็ สามารถออกตัวได้ดีกว่านี้นะฮะสามารถออกตัวได้ดีกว่านี้ พระที่ผมเอามานำแบ่งปันให้กับ FC ทุกวันนี้นะพี่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยขายพระราคานี้ในหน้าเฟซของผมนะฮะ แล้วผมก็ ไม่จำเป็นต้องขายพระทุกองค์นะฮะสำหรับพระองค์ที่ ราคาไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องขายนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเล่นพระเป็นอาชีพอยู่แล้วนะผมเล่นเป็นอาชีพอยู่แล้วผมก็ มีลู่ทางของผมอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของพระเครื่องของสายพิจิตรนะ เพราะฉะนั้นเราเล่นสายพิจิตรแล้วเราจะเน้นย้ำอยู่เสมอเลยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณต่างๆเนี่ยผมพยายามเน้นย้ำว่า ต้องเอาพระที่ดูง่ายๆไว้ก่อนนะดูง่ายๆไว้ก่อนผมบอกเลยว่า เนี่ยพอพระเรียงกันเนี่ยผมจะบอกแล้วพระเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยอยู่ทั้งการเก็บอยู่ทั้งอุณหภูมิต่างๆอยู่ทั้งการใช้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจกรรมวิธีอย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าใจว่าพระเนี่ย หล่อยังไงทำยังไงนะส่วนเรื่องพระแท้เนี่ยเนื้อหาสาระ ต่างกันนะฮะต่างกันในที่นี้ก็คือต่างกันจากการที่คนใช้นะ ต่างกันจากการเก็บนะเหงื่อของแต่ละคนยังไม่เหมือนกันเลยพี่นะ บางคนใส่สร้อยเงินดำบางคนใส่สร้อยเงินขาวก็ยังมีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่ว่าความแท้ของพระนะอยู่ในองค์พระมากกว่านะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมนะใครสนใจพระชุดนี้นะ 0954560298 นะฮะยินดีพูดคุยนะฮะยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก FC ทั้งหลายนะครับ ก็ได้มาเข้ามาดูความรู้นะมาดูพระที่ดูง่ายๆกันวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรขอลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ